NDB ในรีโมท Air Hisense นอกจากจะเลี่ยงลมไม่ให้โดนตัวเราแล้ว มันยังสามารถตรวจจับให้ลมเย็นมาโดนตัวเราโดยตรงได้ด้วย เหมือนเป็นเซ็นเซอร์ตาอัจฉริยะเลย แต่มันตรวจจับผ่านรีโมทค่ะ รีโมทอยู่ตรงไหน เย็นส่งลมตรงนั้นเลยค่ะ ด้วยการกดปุ่ม NDB ค้างไว้ สาม วินาที แล้วมันจะขึ้นเป็นรูปคนค่ะ รูปคนแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นการตรวจจับรีโมทค่ะ ส่งลมเย็นโดยตรงไปยังรีโมทค่ะ คุณอยากให้มาโดนตัวคุณโดยตรง ก็นำรีโมทมาไว้ข้างๆ คุณได้เลยค่ะ ปุ่ม NDB ใน Air Hisense เนี่ย นอกจากจะกด หนึ่ง ครั้งเนี่ย เลี่ยงไม่ให้ลมเนี่ยมันโดนตัวเราแล้ว มันยังเปรียบเสมือนเป็นเซ็นเซอร์ตาอัจฉริยะที่ส่งลมเย็นมาโดนตัวเราโดยตรง โดยการจับเซ็นเซอร์ผ่านตัวรีโมทค่ะ คุณอยากให้มันเย็นผ่านตัวคุณโดยตรงเนี่ย คุณจะต้องนำรีโมทมาไว้ข้างๆ คุณค่ะ ประมาณนี้เลย เพราะเซ็นเซอร์ในการตรวจจับค่ะ เขาจะตรวจจับผ่านรีโมทค่ะ ถ้าคุณอยากให้ลมเย็นส่งมาตัวคุณโดยตรงนะคะ คุณจะต้องนำรีโมทมาไว้ข้างๆ คุณค่ะ ประมาณนี้ค่ะ